สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนายฟูโอรี่เนาะ เออ วันนี้นะฮะเราจะมา ทำการทดลองเกี่ยวกับเจ้าโทเทมลมเนาะ monster ที่ ถ้าใครหลายๆคนเจอแล้วก็คงจะแบบหัวร้อนแบบ ไม่ใช่น้อยเลยเนาะ โอเค เราจะมาทำการทดลองกันนะครับผม ว่าถ้าหากว่าเรา เนี่ย อ่าเหม่อลอยเนาะใช้อีฟิตไฟนะไปเหม่อลอยน้องเนี่ย น้องยังจะคงใช้เจ้า skill ที่สี่ได้หรือไม่นะ skill ที่มันเก็บโทเทมเออ โอเค แล้วก็ปล่อยให้น้อง buff ไปก่อนเนาะ นี่ฮะ ยิงไปเลยปึ้งปึ้งปึ้ง buff มาปึ๊บ แล้วก็ยิงไปปึ้งดูนะว่าน้องน้องเนี่ยจะใช้ skill โทเทมได้ไหมนะปรากฏว่าใช้ได้เนาะ เออ โอเค เหม่อลอย skill passive ไม่ได้ผลเนาะ เราต้องมา อ่า เราต้องมาแบบว่าใบ้ skill เนาะคราวนี้ ลองใบ้ skill ดู มอนที่จะเอามาใบ้ skill ตัวนี้แล้วกัน แอสตา แอสตาซิลิก้า <laughs> มา คลิปนี้เป็นคลิปทำการทดลองเนาะ โอเค น้อง buff มาแล้ว แอตตายิง skill สองปึ๊บปึ๊บปึ๊บใบ skill เนี่ย ยังใช้ได้ครับผม แม่ไม่มี ไม่มีแบบว่า อ่า debuff ไหนที่ทำให้น้องไม่สามารถใช้ skill ได้เนาะ แต่ยกเว้นนะฮะ ยกเว้นว่าจะมี debuff ห้าม ห้ามรับ buff เนาะ มาดูกัน debuff ห้ามรับ buff แต่ว่าต้องเป็น skill หมู่ skill หมู่ ตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นเลย ไหนดูสิ เนี่ย บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะ ต้องมี skill หมู่นะครับ แต่ถ้าจะเป็นเดี่ยวๆก็ ไหนล่ะ หลอดแวมเนาะ เดี่ยวๆก็ใช้หลอดแวมนะฮะ หลอดแวมที่เราไปฟาร์มนี่แหละ <coughs> มาดูว่า แต่น้องก็จะมี skill ล้างได้อีกเนาะ เออ ถือว่าเป็นตัวที่ หงุดหงิดเลยนะ โอ้โห ไม่ติดด้วย ชืบ เปียกๆ โอเค ติดแล้วเนาะ เอาละ มาดูว่าน้องจะใช้ได้เปล่า นี่ฮะ น้องจะไม่ได้เอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะ อืม มันก็เป็นตัวแก้ทางอีกตัวหนึ่งเลย แต่ว่า น้องก็จะมี skill ล้าง buff <laughs> เออ มันค่อนข้างหงุดหงิดตรงนี้นี่แหละฮะ โอเค ตัวแก้ก็จะมีพวก buff แดงเนาะ ห้ามรับ buff นะฮะ แล้วก็บล็อก heal เออ นั่นแหละ มาดูว่าทำไมโทเทมมันถึงใช้ skill ที่สี่ได้เนาะ เป็น skill มันไม่ใช่ skill ติดตัวนะ มันไม่ได้เขียนว่า skill ติดตัว มันเป็น skill ที่มีเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือ อ่า น้องเนี่ยจะเก็บหนึ่งอันทีละอัน ไม่ว่าจะโจมตี ถูกโจมตีนะครับ หรือว่าใช้ skill เนี่ย น้องก็จะสะสมทั้งหมดเลย โจมตีหรือว่า ถูกโจมตีเนี่ย น้องก็จะสะสมหนึ่งอันไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ passive แต่อย่างใด มันไม่มี cooldown ด้วย นั่นแหละฮะ แล้วก็น้องเนี่ยก็จะใช้ได้เลย ต่อให้มีเอฟเฟกต์บล็อกห้ามใช้ หรือว่าเหม่อลอยไปเมื่อกี้ เออ ที่สาธิตให้ดูเนาะ น้องก็ยังสามารถใช้ได้ แต่ถ้าจะทำให้แบบว่าน้องใช้ไม่ได้เนี่ย แบบไม่ได้รับ buff ไม่ได้ heal อะไรเงี้ย เราต้องมีตัวห้าม heal เนาะ แล้วก็ห้ามรับ buff เออ ต้องเป็นหมูด้วยนะ ประเด็น แล้วก็น้องเนี่ย ทุกคนนิยมเอาไปตั้งบ้านเนาะ แบบเจอแล้วหงุดหงิดบ่อยนะ <laughs> เจอบ่อยมาก แล้วมันหงุดหงิดด้วย อืม โอเคฮะ แล้วก็กิจกรรมเนาะ กิจกรรมเนี่ย กิจกรรม Arena and World Arena เนาะ เล่น Arena หรือ World Arena นะ ทุกสิบครั้งเนี่ยจะได้ของรางวัลเนาะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปทุกวันเลยนะ โอเค ของเนี่ยก็จะ ผมก็ทำหมดแล้ว <laughs> ทำหมดสองวันแรกเลย หมดเร็วมาก ได้ของตามนี้เลยไม่ได้แจกสกอร์แสงมืดนะ แต่แจกเดวิมอนแทน ซื้อกิจกรรมอันนี้ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วแหละ ไอ้เปิดกล่องดูซิเนี่ย อีกสองวันเท่านั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็รีบทำเลยเนาะ นี่แจกสกอร์ คืออันเนี้ยเราสามารถเลือกซ้ำได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าคัมภีร์เวทมนต์เนาะ ไม่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เลือกซ้ำได้ ผมก็เลือกเป็นสกอร์ธาตุเนี่ยสองครั้งเลย เออ จะได้แองเจลมอนห้าดาวเนาะ กับเดวิมอน แล้วก็ อืม เหรียญโบราณ รวมแล้วก็เป็นห้าสิบเนาะ โอเค มี dungeon เปิดใหม่นะเป็น dungeon ของนักรบภูตนะครับ ธาตุน้ำ ก็กิจกรรมก็มีแค่นี้แหละ เออ ก็มาสาธิตเจ้าโทเทมลมเนาะ เนี่ยว่า ทำไมบล็อก skill passive แล้วบล็อก skill แล้วถึงใช้ได้ คือมันไม่มี cooldown แล้ว มันก็ใช้ได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็น skill ที่มีเงื่อนไขในการใช้เนาะ เออ ก็จบกันแค่นี้แหละทุกคน ต้องหาตัวบล็อกบล็อกห้าม heal เนาะ อ่า ห้ามรับ buff อืม ตัวห้ามก็คือห้ามรับ buff แล้วก็ห้าม heal เนาะ แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบายจ้า โอ้โห เห็นแล้วหงุดหงิดมากเลยไอ้ตัวเนี้ย